สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ สวัสดีค่ะฟ้าใส
สวัสดีครับ
วันนี้พี่อยากจะให้ฟ้าใสเนี่ยนะคะ ช่วยแนะนำวิธีการที่คุณผู้ชมจะสามารถ body weight หรือว่า weight training ด้วยตัวเองที่บ้านได้ ฟ้าใสมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
มันมีทางเลือกค่อนข้างเยอะที่จริงนะครับผมมีอุปกรณ์ที่เราสามารถหาได้ในเองในที่บ้านได้นะครับผมเช่นกระติกน้ำใช่ไหมครับขวดน้ำใหญ่ๆ5ลิตร6ลิตรเนี่ยเอามาใส่น้ำปุ๊บก็กลายเป็นดัมเบลหรือมียางยืดที่หาซื้อตามร้านฟิตเนสพวกนี้จะมีขายนะครับผมที่สามารถเอามาเล่นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เช่นวิดพื้นเป็นท่าที่ได้ค่อนข้างหลายส่วนนะครับผมนอกจากจะได้อกกับไหล่แล้วเนี่ยที่จริงได้หลังแขนได้ท้องนะครับได้ขาด้วยนะฮะการวิดพื้นที่ต่างกันเนี่ยมีเขาเรียกว่าจับแคบนะครับผมเพราะว่าจับแคบเนี่ยมันได้หลังแขนได้
ค่ะ
tricep นะครับ ถ้าจับกว้างขึ้นใช่ไหมครับจะได้อกกับไหล่มากขึ้น
และอย่างการใช้อุปกรณ์ในบ้านล่ะคะ
ขวดน้ำเนี่ยสามารถใช้แทนดัมเบลได้เลยครับคือเราจับดัมเบลยังไงเราก็จับขวดน้ำอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่แค่ศูนย์ถ่วงมันจะต่างกันดังนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องปรับตัวนิดนึง
และในการที่เราเล่นเองที่บ้านเนี่ยมีประโยชน์และมีข้อจำกัดยังไงบ้างคะ
ประโยชน์ของการเล่นที่บ้านเนี่ยง่ายๆเลยคือเราไม่ต้องเดินทางไปไหนใช่ไหมครับข้อ1ข้อ2คือเราโฟกัสได้มากใช่ไหมครับไม่ต้องไปนั่งรอเหมือนกับว่าบางทีไปยิมเดี๋ยวนี้คนเยอะใช่ไหมครับต้องรอว่าเนี่ยต้องให้เขาเสร็จก่อนเราจะเล่นเครื่องนี้ได้นี่เราเล่นได้เลยหรือเล่นที่บ้านเนี่ยมันจะมีข้อดีคือว่ามันให้เวลาความคิดน่ะค่อนข้างเยอะคือเราต้องโฟกัสกับตัวเองจริงๆ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่มีเวลาเดินทางไปยิมก็ไม่มีข้ออ้างในการที่จะข้ามการออกกำลังกายแล้วนะคะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยกับอีฟและฟ้าใสได้ทาง Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ววันนี้อีฟกับฟ้าใสต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ